เมืองนอกทำได้แล้วเนาะ
ค่ะ
พวก Microsoft พวก Google นะคะ ซึ่งอ่าพวกแพลตฟอร์มแล้วก็ Ecosystem ต้องพึ่ง layer ห้านะคะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ที่เล็กให้ทิศทางพี่อะว่าวันนี้ถ้าพี่จะทำธุรกิจนะคะ พี่ต้องเริ่ม layer แพลตฟอร์มขึ้นไป และเราต้องเป็นเจ้าของด้วย เพราะเราจะปลูกมะม่วงในสวนของเราอะค่ะ เรา
ค่ะ
ไม่ทำ นะคะมะม่วงในสวนคนอื่น เพราะวันหนึ่งที่เราหยุดทำอะ มะม่วงมันอยู่ในที่ของเรา มันเป็นของเรา เราได้กินดอกผลผลิตของเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าวันนี้พี่ไปตั้งใจปลูกมะม่วง
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งมันโตอะค่ะ มันเป็นของที่คนอื่น เราไม่ใช่ ผู้ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตของเราในห้าปีสิบปียี่สิบปีสามปีสามสิบปีข้างหน้า นะคะ
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าพี่มองว่าเออจริงด้วยเห็นด้วย งั้นเราไปคุยเรื่อง CIVILI มอกัน เพราะ CIVILI มอก็คือแพลตฟอร์มนั่นเองค่ะ โอเคไหม
ค่ะ
ทีเนี้ย นะคะ CIVILI มอคือ